สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เราจะมาได้พบกัน พอดีวันนี้ ผมได้ ถึงฤกษ์งามยามดีในการล้างกรองครั้งใหญ่นะครับ ก็คือดึงวัสดุกรองขึ้นมาออกมาทั้งหมดเลย ทุกทีการล้างของผมอาจจะเป็นการฝัดน้ำทิ้งธรรมดา แต่ถ้าผ่านไปสักเดือนสองเดือน ถ้าเราอยากเช็คความสะอาดของในบ่อกรองตรงสะดือ หรือว่าภายในล้างให้แบบหมดจดนะฮะ เราก็จะ ล้างกัน ทุกๆสองเดือนหรือสามเดือนแล้วแต่คนสะดวกนะครับ ของผมก็จะตั้งไว้ว่าอยู่ประมาณสักสองเดือนผมก็จะล้างทีนึง แต่โดยปกติแล้วทุกๆหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ผมจะมีการฝัดน้ำจากสะดือทุกๆบ่อทิ้งไปนะฮะ แล้วก็ก่อนทำนะครับ เราจะบล็อกน้ำไม่ให้ไปในบ่อกอง ไปในบ่อกองชุดนู้นนะฮะ ซึ่งผมก็เลยย้ายออกซิเจนเอามาไว้ในบ่อเลี้ยงเพื่อให้ปลาอยู่ในนี้ได้จนถึงเราล้างเสร็จนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ จริงๆน้องปลาก็สุขภาพแข็งแรงปกติ แต่ว่าเราก็จะลองมาล้างให้เพื่อนๆดู เพราะหลายๆท่านก็สนใจที่จะทำบ่อระบบนี้ แล้วก็มีการถามมาว่าล้างกองเป็นไงยากไหม ซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้วว่าการล้างกองจริงๆอยู่แค่ประมาณไม่เกินห้านาทีในการฝัดน้ำทิ้ง แต่ล้างกองใหญ่เนี่ยก็จะใช้เวลาสักหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านบนของกองนะฮะ ผมได้เปิดฝากองเรียบร้อยออกหมดแล้วนะฮะ เดินมาด้านบนแล้ว แล้วก็นี่นะครับคือกองช่องแรกนะฮะที่เราใส่ Honeycomb แล้วก็ เค เค วัน ลงไปทำ moving bed นะฮะ กองช่องที่สองก็จะเป็น filter mat นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูที่เรียงเป็นกริดนี่แบบไหนนะฮะ filter mat แล้วก็บ่อสุดท้ายเนี่ยจะเป็นปั๊มน้ำนะฮะ ซึ่งน้ำของผมเนี่ยก็จะมีเหลืองนิดหน่อย เพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยมันจะชะล้างใบไม้มันจากต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะฮะ นี่นะฮะ ต้นใหญ่มากนะครับ มันอยู่ใต้ต้นไม้ พอดีเลยน้ำก็จะออกเหลืองๆแต่ก็ ไม่เป็นไรนะฮะ ปลาก็สุขภาพแข็งแรงดี แต่หน้าน้ำก็ใสเห็นไหมฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาฝัดน้ำให้ดูนะครับ ว่าขั้นตอนทุกครั้งที่ผม ที่ผมฝัดน้ำเนี่ย ผมจะทำแบบว่าง่ายๆเลยก็คือ ทุกๆอาทิตย์ผมจะมาฝัดน้ำทิ้งใช้เวลาไม่เกินห้านาทีนะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ ก็นี่นะครับ อันนี้คือสะดือฝัดน้ำนะครับ ผมก็ทำตัวบิดมาสำหรับวาล์วนะครับ นี่เปิดแค่นี้เลยนะครับ น้ำก็จะออกมาฮะ น้ำก็จะไม่ค่อยสกปรกมาก เพราะว่าเราทำบ่อยนะฮะ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณครั้งหนึ่ง หรือถ้าใครสะดวกก็สามารถทำได้ทุกวันเลยครับ เนี่ยฮะ จะมีน้ำดำออกมานิดนึง แล้วก็ใสแล้ว เริ่มใสแล้ว พอใสแล้วก็ปิดแค่นี้ฮะ ท่อที่สามเดี๋ยวค่อยดูนะฮะแรกๆจะมีน้ำดำออกมาเนี่ยครับน้ำดำอ่าหมดละก็เริ่มใสละเราก็จะปิด แค่นี้ครับเป็นการจบขั้นตอนของการฝัดน้ำทิ้งสำหรับ เพื่อนๆที่บอกว่าทำแบบไหนนะฮะแล้วก็น้ำทิ้งเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยว่ามันมาจากสะดือของทุกช่องนะฮะท่อเนี่ยมีสามท่อนะครับ เรามีสามท่อเพราะฉะนั้นมันคือมาจากสะดือช่องสามช่องสองแล้วก็ช่องหนึ่งนะฮะทุกช่องเนี่ย ก็คือ จะเป็น slope ใต้สะดือไว้ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมสร้างบ่อก็จะง่ายต่อการฝัดน้ำจริงๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับแล้วเราก็เติมน้ำใหม่เข้าไปนี่สำหรับการเดนขี้ปลาที่ตกตะกอนทิ้ง สามารถทำได้ในทุกๆวันนะครับประหยัดน้ำแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้อย่างที่ผมบอกเราจะมาล้างกรองแบบใหญ่เลย ดึงทุกอย่างขึ้นมาที่บางคนบอกไม่ต้องดึงขึ้นมาจริงๆไม่ต้องดึงก็ได้แต่ผมอยาก ผมสร้างบ่อมาประมาณสักสองเดือนผมอยากมาเช็คดูว่าระบบกรองผมด้านล่างเป็นยังไงสะดือใช้ดีไหมเดี๋ยวผมจะมาดึงให้ดูนะฮะแล้วก็ ยังไงก็เร็วครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดึงช่องแรกออกนะครับเพื่อที่จะบล็อกน้ำไม่ให้น้ำในบ่อเลี้ยงเข้ามาในช่องบ่อกรองช่องแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะมาดึง honeycomb ออกเมื่อกี้ผมเอาระบบ เค เค วัน ออกไปแล้วนะฮะ นี่นะฮะ honeycomb หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรวงผึ้งด้านข้างมันจะเป็นซิกแซกอย่างนี้ที่ปลาตะกอนใหญ่ก็จะกว่าจะออกมาได้ก็จะ โดนย่อยให้ละเอียดเล็กลงนะฮะแล้วก็มาเจอ เค เค วัน ทีนี้นะฮะน้ำที่ผุดๆเนี่ยคือน้ำจากสะดือที่เข้ามานะเราก็จะเอาท่ออุดลงไปเลยฮะ นี่ครับอ่า น้ำจะไม่มาละทีนี้ก็คือช่องนี้เนี่ย เราสามารถเปิดน้ำทิ้งได้เลยเดี๋ยวผมจะไปเปิดน้ำทิ้งให้เพื่อนๆดูกันนะครับ นี่นะครับ ช่องนี้เนี่ยก็คือ กรองช่องแรกเดี๋ยวเราจะเปิดน้ำออกให้หมดเลยนี่ฮะ อันนี้คือการ ล้างบ่อแบบเต็มรูปแบบนะฮะ แล้วก็มาดูนะฮะน้ำ ในช่องกรองเนี่ยช่องที่หนึ่งที่เมื่อกี้เรา เปิดวาล์วฝัดออกไปเนี่ยจะลดแล้วนะฮะ ซึ่งน้ำในบ่อเลี้ยงเนี่ย ก็ยังคงอยู่ในระดับที่โอเคเหมาะสมแต่ว่ามันก็จะต้องมีถูกดึงออกมา บ้างนะฮะถ้าไม่อยากให้น้ำตรงนี้ออกมาอีกเราก็สามารถอุดตรงนี้ได้นะฮะแต่ผมไม่ซีเรียสนะครับนี่ครับดูสะดือช่องที่หนึ่งนะฮะ นี่ฮะสะดือเนี่ยน้ำจะ slope ดึงขี้ฝุ่นออกไปหมดเลย ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือตัว พี วี ซี ที่ผมเอาไว้วางสำหรับ วาง honeycomb นะฮะให้มันลอยขึ้นมาจากพื้นเพื่อให้มัน slope สะดือนะฮะทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ทำความสะอาดง่ายโดยการเอาสายยางมาฉีดน้ำตรงนี้นะฮะสังเกตไหมฮะสองเดือนเนี่ยฮะ ความสกปรกในบ่อกรองเนี่ยแทบจะไม่มีเลย นะฮะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มขาดแล้วนะฮะเพราะว่า เราเปิดวาล์วทิ้งไว้อ่าทีนี้น้ำไม่เข้าแล้ว เนี่ยนะสะอาดเลยเดี๋ยวเราสายยางฉีดนิดหน่อยก็จะสะอาดแล้วฮะแต่ถ้า ผมจะมีอีกวิธีหนึ่งตอนนี้เนี่ย สะดือตรงกลางในบ่อกรองที่วิ่งเข้ามาตรงนี้นะฮะ ระหว่างท่อสะดือเนี่ยมันจะค่อนข้างมี เศษอาหารหรือขี้ปลาอยู่ เรามีวิธีอย่างนี้ครับชักท่อครับ นี่นะฮะ ออกมาเลย อ่าเศษขี้ปลาก็จะออกมาหมดเลยแล้วเราก็อุดครับ ภาพอาจจะขยุกขยิกหน่อยนะฮะพอดีผมทำมือเดียวเนี่ยฮะแล้วก็จะไหลออกไปเพราะว่าเราเปิดวาล์วทิ้งเอาไว้แล้วจะไหลออกไปอย่างนี้เลยนะฮะ เท่ากับว่าเราก็ได้ทำความสะอาดสะดือที่มาจากบ่อเลี้ยงที่วิ่งจากสะดือตรงนั้นมาเข้าช่องนี้แล้วสะอาดแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อน้ำมาเติมตรงมาฉีดตรงนี้กันนี่นะครับอ่าอันนี้คือช่องที่สองนะฮะที่เป็น filter mat ที่เป็นเรียงเป็นกิจเนี่ยคือจะเรียงอย่างนี้นะฮะมีช่องใหญ่ช่องเล็กเพื่อให้น้ำลอด flow ได้แล้วก็เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์นะฮะเราก็จะใส่ออกซิเจนเข้าไว้นะฮะ แต่ตรงเนี้ยบ่อผมค่อนข้างบีบมากมันก็จะทนอัดแน่นก็อาจจะตันๆหน่อยแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะเนี่ยยังมีช่องอยู่ นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะดึงตัวนี้ขึ้นมาล้างด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะล้างให้ดูทั้งสามบ่อเลยแล้วก็จะมาดูว่าเนี่ยฮะสะดือบ่อจะเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเปิดน้ำสองช่องนี้ให้ออกนะครับจริงๆเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องดึง filter mat ขึ้นมาก็ได้นะฮะที่ผมทำไว้คือมีขาข้อ พี วี ซี ดันไว้อยู่ข้างล่างยกขึ้นมาประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซน เราสามารถเปิดน้ำออกให้แห้งแล้วเราสามารถเอาสายยางแรงดันฉีดฉีดฉีดตะกอนก็จะตกลงไปข้างล่างลงไปสะดือไหลออกไปทิ้งออกไปตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาปล่อยน้ำให้ดูกันนะฮะแต่วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีแบบ ดึงออกหมดเลย ดึงวัสดุกรองขึ้นมาดูเลยเพราะผมจะเช็คระบบด้วย นะครับ นี่ฮะเราจะมาปล่อยน้ำทุกช่องออกเลย ตรงนี้ก็จะเริ่มลดลงไปนะฮะ นี่ พอตรงนี้ช่องที่สองเนี่ยลดแล้วเนี่ยฮะเร็วมากไหมครับเร็วสะดวกเร็วมากเลย ช่องหนึ่งอย่างที่เราเห็นสะอาดแล้วนะครับ ผมก็ได้เตรียม อ่าสายยางมา ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมาดูแล้วรู้สึกว่ามัน แกว่งๆต้องขอโทษด้วยนะฮะพอดีวันนี้ ผมถ่ายทำเองคนเดียวแล้วก็ถือ คลิปอัดไปด้วย เนี่ยครับล้างสะอาดได้เลยนะฮะ ช่องนี้แค่นี้ครับสะอาดแล้วตรงนี้นะฮะถ้าเราไม่อยากดึงขึ้นมาฉีดแค่นี้ครับ น้ำจะไหลออกไปด้านนี้เลยครับ เนี่ยฮะ ที่เราฉีด เมื่อไรที่น้ำมันเริ่มใสก็พอฮะ ไม่ต้องฉีด ส่วนช่องกรองนี้นี่ ฉีดล้างนะครับ ล้างปั๊มน้ำนะฮะ ผมมี ยู วี ด้วยนะครับ เอาไว้ฆ่าเชื้อ แต่ช่วงนี้เนี่ย ผมไม่ได้เปิดนะครับ แล้วบ่อผมก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำเขียวนะฮะ ผมก็ไม่ได้เปิดด้วย นี่ครับ การล้างบ่อของผมเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็สามารถปิดฝากรองเติมน้ำได้แล้ว ทั้งๆที่บ่อ แล้วก็บ่อเลี้ยงปลาก็ยังอยู่กันแบบปกตินะฮะ เติมน้ำใหม่ได้เลย เท่ากับบ่อเนี่ยประมาณตันสองเกือบตันสามนะฮะ เท่ากับเราถ่ายน้ำออกประมาณ สามร้อยลิตรนะฮะ ที่เราออกจากบ่อกรองนี้นะฮะ แต่เดี๋ยวผมจะมาพาเพื่อนๆดึง filter mat ขึ้นมาดูว่าเป็นไงนะครับ นี่นะครับ filter mat ที่ดึงขึ้นมาก็จะเป็นก้อนเรียงมีกิจอย่างนี้นะฮะ ให้น้ำสามารถผ่านได้ทุกช่องนะครับ แล้วก็มีแผ่นช่องนี้ก็สามารถน้ำผ่านได้ จริงมันของผมมันก็จะเริ่มเสียทรงแล้วครับ เพราะว่าผมใช้ของที่มาจากบ่อปลาคาร์ฟที่เหลือมานะฮะ ซึ่งเก็บไว้นานมากแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูบ่อนี้กันนี่นะฮะ มีทำขาไว้ด้านล่าง นี่ครับ บ่อแทบไม่มีขี้ปลาหลงเหลืออยู่เลย นี่ฮะ ผมก็แค่ฉีดแค่นี้เอง เป็นอันเรียบร้อยครับ จบกับการล้างบ่อกรองครั้งนี้นะฮะ เดี๋ยวใส่อุปกรณ์กรองเข้าไปเรียบร้อยก็ เติมน้ำเข้าก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็จบแล้วครับ แล้วเดี๋ยวพอเราเติมน้ำเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาให้ผู้ชมที่รอดูอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็ผมได้ใส่วัสดุกรองเข้าไปคืนแล้วนะฮะ ช่องแรกก็อย่างที่บอกว่าเป็นฮันนี่คอมสีดำๆที่เป็นเหมือนรังผึ้งนะฮะ แล้วผมก็ใส่ตะกร้าที่เป็น เค เค วัน ลงไป เดี๋ยวพอน้ำมันเต็มมันจะหมุนนะฮะ ตัวนี้เป็น moving base ช่วย ก่อนไปช่องสอง ช่องสองก็นี่ฮะ filter mat นี่ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวก็เหลือแต่เติมน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายอีกทีนะครับ การล้างกรองแบบง่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการเติมน้ำแล้วนะครับ ก็ตอนนี้น้ำใกล้จะเต็มแล้วนะฮะ แต่ก็ยังไม่ถึงระดับที่ skimmer จะดูดฟองหน้าน้ำลงไปได้ เดี๋ยวต้องขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ให้ให้ถึงระดับตรงนี้ ส่วนในบ่อกรองก็โอเคแล้วนะฮะ ใส่หัวออกใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินระบบกรองแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็นี่นะครับ ขั้นตอนของผมในการล้างกรองนะฮะ แล้วก็ตัวน้ำที่ผมเติมเข้าไปเนี่ย ผมใช้กระบอกคาร์บอนกรองคลอรีนนะครับ ซึ่งผมก็ต้องขอบอกก่อนว่าตัวนี้ใช้ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ว่าที่บ้านผมเนี่ย น้ำประปาก่อนที่จะเข้ามาในบ้านเนี่ย ผมมีถังกรองคลอรีนถังใหญ่อยู่แล้ว ก็เลยเหมือนกรองสองต่อนะฮะ เราก็เลยค่อนข้าง จะมั่นใจว่าเออไม่น่าเป็นอะไรมาก แล้วก็การเปิดน้ำตรงนี้จะเปิดแรงไม่ได้ก็เปิดรินๆเพื่อให้มันได้กรองแบบสมบูรณ์แบบช้าหน่อยนะฮะ ก็เมื่อกี้ตั้งแต่ล้างมาจนถึงการเติมน้ำเนี่ยผมใช้เวลาประมาณสัก สามสิบนาทีนะฮะก็ไม่ยากจนเกินไปสำหรับการล้างแบบเต็มระบบดึงวัสดุกรองขึ้นมาล้างแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำแบบผม ก็ ทุกคือทุกๆประมาณหนึ่งวันก็ได้หรือสองวันก็ได้ก็มาเปิดวาล์วน้ำฟลัดน้ำทิ้งจากสะดือบ่อกรองออกไปเพื่อให้น้ำเราเนี่ยสดใหม่ตลอดเวลานะฮะ ส่วนท่านไหนที่ชอบ บ่อสไตล์นี้ สามารถ สอบถามผมได้พูดคุยกันได้แนะนำกันได้ผมก็จะมีทำคลิปออกมาให้เรื่อยๆหรือว่าหลายท่านก็ inbox มาที่เพจเพราะว่าในช่อง YouTube บางทีคอมช่วยคอมเมนต์มาก็ได้ฮะแล้วก็เดี๋ยวผมปักลิงก์เพจผมไว้ให้เพจผมก็เป็น เค บี Farm ปลาโคราชนะครับนะครับสามารถ search ได้ที่ เค บี Farm ปลาโคราช แล้วก็ถ้าท่านไหนอยู่โคราชอยากจะทำบ่อ ผมมีรับทำบ่อทั้งปลาคาร์ฟทั้ง บ่อปลาทองสามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะฮะการวางระบบบ่อหรือจะให้ผมเป็น consult แนะนำให้ก็ได้นะฮะ ถ้าเล็กๆน้อยๆหรือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากผมยินดีแนะนำให้ทั้งหมดเลยครับ นะฮะ แล้วก็ ส่วนถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้นะฮะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปติดตามช่องทางของผมก็คือสองช่องทางก็คือ แจ็ค เค บี Fish Farm นะครับแล้วก็อันนี้ช่อง YouTube นะครับส่วน เพจแฟนเพจเนี่ยของ Facebook เนี่ยก็จะเป็น เค บี Farm ปลาโคราชนะครับสามารถเข้าไปติดตามตรงนั้นได้นะฮะก็จะมีปลาสวยๆเป็นปลาคัดเกรดนะครับแล้วก็ บอกเรื่องระบบบ่อการก่อสร้างบ่อเพราะว่าตอนนี้ก็มีสร้างอยู่กำลังสร้างอยู่สองบ่อนะฮะเดี๋ยวก็จะมีอัปเดตให้เพื่อนๆดูวันนี้เรามาเป็นคลิปสั้นๆนะฮะสำหรับการล้างบ่อกรองแบบง่ายๆนะครับสวัสดีครับเจอกันครับ